ฟางแล้วนะเสียดายดีอุตส่าห์ลดได้นะ ฟางจะเก็บไว้ขุดดินนะ อันไหนดีก็จะเก็บเอาไว้ให้วัว ทุกปีไม่ได้ฟางเพราะว่ามันไม่หนา ปีนี้มันหนา ก็เลยอาจเก็บไว้ นี่ไงรอยพ่อบ้านมาไถเอาไว้ ว่าจะให้เขาอัดด้วยถ้าเขาอัดได้นะ ตรงนี้นะ น้ำมันแห้งทีหลังเขานาแปลงนี้มันมันมันลึกไง มันลึกกว่าเขาไงตรงเนี้ยมันแห้งทีหลังเขา มาเก็บฟางไว้ให้วัวเก็บฟางไว้คุมดิน ที่ไปดูแปลงเกษตรผสมผสาน โคกหนองนา บรรยากาศลมที่ดี มันเย็นอยู่ สามโมงกว่าแล้ว โมงไม่ใช่สิ สี่โมงแล้วยังอากาศเย็นอยู่เลย ยังหนาวอยู่เลยแหละทุกคน นี่แหละบรรยากาศทุ่งนาเสียงลมเสียงธรรมชาติ วัวควายมาแต่เช้าแล้วสามโมงอะ ไปถึงไหนๆแล้วไม่รู้ นู่นที่มองเห็นไกลๆนู่นนะนั่นแหละที่มีรั้วนั่นแหละ ว่าจะทำโคกหนองนา ก็ฟางก็จะขนไว้ใกล้ๆนี่แหละ เห็นนะ นอกจากจะมีแล้วต้องเป็นช่างด้วยนะทุกคนเวลาเกิดปัญหาอะไรมาก็ซ่อมเองได้ นี่วันนี้ได้ฟังหลายคนแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อบ้านจะได้มาถ่ายกรบ ข้างบนก็จะให้เขาดันให้หน่อยนึงปรับปรุงสักหน่อย นึกว่า นึกว่าฟางเต็มอยู่ดิกลับมา ไปแล้ว วันนี้พอแค่นี้นะคะทุกคนบรรยากาศท้องทุ่งนาวันนี้ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้แก เกษตรกรทำนาอัดฟางไว้ให้วัวคนเลี้ยงวัวจ้า